พี่ซินพี่ดักดูพี่ซินอยู่แล้วพี่ซินให้พี่ดักส่งให้หนูวันนี้พี่ดักส่งให้ปุ้น
น่ารัก ว้าวโอ้ยพี่กี้วันนี้เขาประวันเรื่องแบบอู้จู จู
ฮะ
พี่กี้ส่งประวันจู จู
ไม่ประมาณแบบ
แล้วลงโทรศัพท์โทรศัพท์
ไม่
คลิปราคาลูกสาวแม่
อ๋อได้เลยค่ะ
ได้
อ๋อได้เลยค่ะ
เรามีแม่เดียวกู
เฮ้ยเรามีแม่คนเดียวโกโก้ น่ากลัวมากค่ะคนนี้
แต่ล้อเล่ง อ่ะล้อเล่ง
อ่ะลองเล่งลองเล่ง
เกียม
ขอบคุณนะคะ
รองเท้า
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ
นำนิดหน่อยอุ้ยเดนิตาเดนิตาเดนิตา
ตัวนี้ของหนูนะ นิตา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 
ไม่นะเยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุด
เยี่ยมจริงจริง
โอ้โห สถาบันไหนเนี่ย
เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง
จริงจริง
โดนนะคะโดนลุม
อย่าลืมนะคะ
ชอบนะให้หน่อย โอ้ยแต่เราคุณจะเข้ามา
ไป
สีของนางแอนนาติสไม่ค่อยนะ
ดานิต้าเหรอ
ชอบนายหน่อย
โอ้ยขออนุญาต
โอ้ยอะไรเนี่ย โดน CQK
สีเขียวทำพีซอ๋อแต่นู้นอะนะ
ตั้งแต่นู่น
โอ้โห
หูอะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่ค่ะ คนนี้ยิ่งกว่าค่ะ ทั้งขาเขียวไปหมด
อ๋อเออจริงคอนซีลเลอร์เข้าอ่ะ
ทุกคนเราจะเพิ่มเราจะแต่งหน้าเพิ่มนะคะ
จริงเหรอขนาดนั้น
เติมปาก
เติมสี
แล้วก็เติมแก้มขึ้นสูงกว่านี้อย่าปัดแก้มต่ำกว่าจมูกค่ะ วิธีการปัด blush on ห้ามต่ำกว่าจมูกค่ะพศ ตรงนี้นะคะ ไม่แต่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือ contour นะคะ ไม่ใช่ blush on ค่ะเข้าใจไหมคะ
ตรงนี้นะคะไม่รู้อะไรเราเท้ามาทั้งหมดแล้ว ตรงนี้เลยก็คืออย่างนี้เลย
อย่า
ก็คือทาอย่างนี้เลย
ก็คือปัดแก้มตรงนี้
เราก็คือปัดทางนี้
ไม่เอา palette อย่างนี้
กำลังจะบอกว่าเอามือถูพาเลย
ไม่ palette ซี่ไป palette อย่างนี้เลย
แต่แล้วไงก็มันสวย
เออ
ก็มันสวย แน่นอนเอา
สงสัยจะต้องทำ มีใครมีลิปสีชมพูบ้างอะ
ชมพูไหน
แต่ชมพูกระโปรงพี่ตอง แรงเกินถ้าลิปสีนี้คือ พักเลย
อันนั้นเห็นทุกคนดูใช้
ที่เอามาจากพี่อ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อมันก็มี
คืออะไรอ๋อ dot
เฮ้ยอยู่ในตะกร้าอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่ได้
ของพี่อ่ะ ที่หนูขโมยมาที่บ้าน
มันคืองานพี่นั่นแหละ ที่จะไปจิกมา บอกเลยนะคะ พี่อะตอมออกงานอีเวนต์ถ้าได้ของอยู่นี่จ้ะ
อยู่นี่ด้วยจ้ะ
อยู่นู่น อยู่นี่ วันนั้น
หนูมี
มีงานนี้เนี่ยครีมสีฟ้า งานครีมสีฟ้าอยู่นี่เหมือนกันจ้ะ
เอาเปล่า
ครีมสีฟ้าเลยวะ
อ๋อ
โอ้
โอ้ยน่ารักเกิน
ค่ะ
I'm sorry
แคมเป็นลูกคน
Sorry
เป็นมิตรแน่นอน
แค่บอกให้เอาถุงมือมาให้แต่ว่าลืม
นั่นไงโอเค
แล้วยังไม่ใส่หรอ
ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละมีแค่นี้เลย
รองเท้าอะไรอะ
รองเท้าคอสมอส
วันนี้เราแบบเรียบแต่
ไม่วันนี้มีแต่คนใส่รองเท้าคอสมอส
ก็เรามัน
เขานัดกันเช่นกันนัดกัน
อันนั้นแม่นะเอ้า ฮะโอเคอันนั้นไม่ได้
อะตอมเอาไอ้นี่มาปะ ไหลผมอะ
เอามา เอาสเปรย์มาด้วย
เออเดี๋ยวค่อยบอกก็ได้
เจ้าของตะก้นมา
เฮ้ย หรือว่าอาตอมจะเอาลิปสีชมพู
อ๋อว่าแล้วทำไมถึงบอกว่าเพื่อน
อ๋ออันนี้
อ่าน
ใช่ไหมคะขา
อ่าน PAA แล้วนึกถึงอะไรไหมแบบ
ทำไม
ดอมป๋า
ป่าคือใคร
คืออะไรอ่ะ
เออ P
ไม่ใช่ daddy ดอมป่าคือหมายถึงว่าชื่อดอมป่าไงเหรอ
เออ PAA ป๋า
อ๋อ
ป๋า
คือเราเปลี่ยนจากฟ้าก้อนโตเป็นป่าป่ะ
เออ
ป๋าด้อมไหนด้อมป๋า
ด้อมป่าค่ะ
ต้องไปด้านนี้จริงแหละ
ป่าไหมจ๊ะหนู
แปลกแปลก
แปลก
น้องก็จะทะลุห้องมา
พี่แม่ต้องถืออันนี้ไว้เราจะไม่ลืม เราจะไม่ลืมฉีด
ลืมฉีดให้
24เจอกันครับสาว yes พี่เบล yes
มองไม่เห็น
จะถามว่า24แล้ว
ป่ากินมาม่าฉ่ำว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
ป๋าบวกแพมกับ PPAA
PPA PPA
จริงๆมันเป็นปากม้าก็ได้ปะ P A P A
เออป่าป๋า
P A มันแปลกๆอ่ะ
PAPA ป๋าป๋าด้อมป๋าป๋า
เฮ้ยแป๊บแป๊บ P A P
ใช่ก็นั่นแหละก็
แป๊บ
P P A P ตุ่มตุ่มตะตุ่มตุ่มตุ่มตะตะตุ่ม
เฮ้ยแป๊บ
P P A ตุ่มตะตะตุ่มตุ่มตะตะตุ่มตะ
P
ซื้อซื้อ
P P A P I have a pen. I have an apple. Apple pen.
วันนี้กูอยู่ไหนเนี่ย
พี่อาจจะอยู่ในโลก
Pineapple
Pen.
Apple
Pen. Pineapple pen.
แล้วคือห้องแม่เสียงดัง
Apple apple pen ตึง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 
กินกันไม่ลงนะคะว่ากันไม่ได้
อะไรนะเสียงดัง
ห้องนู้นก็เสียงดัง
อ๋อเหรอ
เสียงดังออกไปถึงเคาน์เตอร์
เออตอนนี้เรา
ใครมีเจลอันใด
เจล
tap just tap
แก tap แรงมากงง
ไม่แกไม่ tap เมื่อกี้แกลูดอย่างนี้เลยค่ะน่ากลัวมากแก tap ค่ะแก tap
นั่นแหละ
เมื่อกี้คุณทำอย่างนี้
You gotta tap.
หันไปเห็นพอดี tap only tap
Tap only
เดี๋ยวจะช่วยซ่อมให้
เออไปซ่อมหน้าให้เขาหน่อยไป
ไม่
Not me.
อ๋อ
ไม่ได้พูด
เลื่อนตัวมาตรงนี้มาเลื่อนตัวมาตรงนี้
เนี่ย
มานั่งข้างพี่แป้ง
Tap นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
ไมค์ไอโฟนเก็บเสียงดีมากนะจะบอกให้
เพชรไผ่แอปเปิลแอปเปิลเพจตึ๊ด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 
คำถามคือวันนี้อุตส่าห์แสกผมแบบ
ไม่ต้อง
อุตส่าห์แสกผมแบบมันไปด้านนี้ใช่ปะแต่หน้ามามันไม่ไปอ่ะมันจะกลับมาด้านนี้ตลอดเลยมันจะพยายามอยู่ด้านนี้แหละแล้วสักพักมันก็กลับอยู่ด้านนี้ใหม่เลยแบบไปด้านนี้ดีกว่าปะไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นไปเวทีมันไปตะแหง่งตรงกลาง
ใช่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 
อุ้ยไม่ได้เอา อันนี้มาแน่เลยอ่ะ
อะไร
ที่มันเป็นแบบ
พี่ถ้าเราเติมแก้มเป็นนี้หน้าเราจะ
หน้าเราก็จะสวย
ขอนิดเดียวพี่ขอนิดเดียว
ไปถึง
ฝากอีกนิดเดียวพอ
ยังไม่ได้เติมเลย
สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้วไงสวยอยู่
ยังไม่ได้เติมเลยพี่
มึงรอดมันพอดีแล้วไง
โอเค
ไหนเช็คหน้าตัวเองบ้างสิ
4 โมงเนาะเราอัดคลิปก่อน
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ4 โมงแล้วเหรอ
ยังค่ะเพิ่งบ่าย 3
กินข้าวมาหรือยังอ่ะ
กินแล้ว
พี่ไม่ได้กินสินะ
หนูมีเนี่ยคุณแอนอ๋อ
มันหวานมันกินแล้วมันไม่อิ่มอ่ะพี่ไม่ค่อยชอบกินขนมหวาน
ต้องการของขาว
พี่ไม่ค่อยชอบกินขนมหวาน
ใช่เป็นคนไม่กินขนมหวาน
จริงเหรอ ไม่แก่ ไม่
แปลกๆพี่ส้ม
ไม่ใช่หมายถึงว่าน้ำตาลมันคือยาพิษไงทำให้คนแก่เร็ว
จบ
แต่ตอนนี้คือแก่ฉ่ำ
แต่ที่นั่งอยู่เนี่ย
ชอบของหวานเหรอ
สุด
จริงค่ะของหวานไม่ได้
ไม่ก็เราพี่แบบชอบกินไง
ไม่
พี่ส้มสู้
เปลี่ยนไม่ได้หรอ
พี่ส้มสู้
ไปดีกว่า
ไม่เถอะ
ตลกอ่ะ
เพชรไผ่แอปเปิลแอปเปิลเพจไม่ติดเลยอ่ะ เติร์ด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 
ตอนจริงนะไม่กล้าเติมแก้มเลยอะหรือแก้มไม่ต้องเติมแล้ววะ
อ๋อดิฉันน่ะ
คือเสื้อสีชมพูอะพอเสื้อสีชมพูปุ๊บมันจะรู้สึกแบบ
ลองยืนไหม
หน้ากับกระโปรงมาด้วยกันยัง
นี่ว่า
แต่ส่วนแก้มมันออกส้มกว่าชุดไปนิดนึงอะ
แต่ถ้าเธอจะให้หน้าเธอเท่ากับโปมันก็
มันก็ไม่ได้
ไม่แต่แบบไอ้ชมพูชมพูแบบชมพูที่แพรวาชอบทา
ไปหาดีกว่ามาสิมาสิมีเวลานะคะทุกคน
แบบ
ไม่มีอะมีแต่ชมพูนี้
หนูมีอันนี้แต่มันเป็นแบบครีมอะพี่ที่ลงแป้งมาแล้วนี่
I have only this one อะแต่มันส้มเหมือนยังไม่ได้เลย
เออมันชมพู
หรือพี่จะลงอันนี้แล้วแบบแป้งทับอีกรอบอะ
ทำไงดีอะ
ใจฉันอยู่ไก่
ลงหน้า
หรือจะแบบว่าแบบเอาแบบปัดปัดแป้งออกก่อนแล้วทาแล้วค่อย
ยังไงดีอะ
เซตอีกที
คือ
ยังไงดีอะ
คือจะเปลี่ยนสีเหรอ
แล้วทำไม
เพราะมันส้มใช่ไหม
ไม่รู้ว่าส้มหรือเปล่าเพราะ
ความจริงคือถ้า
ชมพู
only
แต่ว่าแปรงที่ใช้ที่บ้านอ่ะมันน่าจะแบบผสมผสมกัน
คือถ้าแบบหน้าอย่างเดียวมันก็ไม่ส้มอ่ะแต่ว่าชุดมันแบบ
ชุดมันชมพูไง
ชุดมันแปลกมาก
วันนี้อุตส่าห์ทาตาแบบสีแบบม่วงชมพู
หรือไม่เธอก็ต้องเติมปาก
อ่ะเป็นปากก็แล้วกันอ่ะ
เออลองเติมปากก่อนแล้วกัน ถ้าไม่รู้จะทำอะไรเติมปากก่อน
ใครก็ได้ช่วยเราแต่งหน้าหน่อย
เอาละถ้าขยับมา
เติมปาก
อันนั้นขยับมานี่มันปากอยู่ที่พี่แพทอะเปลี่ยนลุค
เนี่ยตรงนี้มีตั้งกี่อันเนี่ย
จะบิง
จริง
จริง
ว้ายโดนลุม
จะบิง
จริงจริง
จริงจริง
จะบิง
จริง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 
น้องคือสีอะไรอะ
ตึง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 
หุย
อ้าว
คือแบบงงมากทุกอย่างผสมปนกันไปหมด Yes
แทนที่มันส้มอ่ะจริงไหมส้มไหม
มันแดงส้มปะ
พี่ส้มกินอะไรเนาะ
ช่วยด้วย อันไหนจะชมพูกว่ากัน
จะกินไก่ไหนอ่ะ
ไก่ที่
ไม่ชมพูเลยสักอันไม่
อุ้ย
สักอัน
BH
อ๋ออยากไปกินตอนนั้นที่เราคุยกันอ่ะ
ใช่เรานี่ก็คุยว่าอยากไปกินมากเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะไปไม่ทันหรอก
เอ้าทำไมอ่ะ มันนานเหรอ
หมายถึงว่าแบบมันจะดึกอะ
จะดึกอ่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่ได้ดึกไม่ได้ไปเรียน
เจอนะ
อ๋อ
ทาอะไร
อย่า
เราเลิก6 โมงเองนะ
ไม่หรอกมันจะเลทนะ
มันจะเละนะ
คงไม่ถึง3 ชั่วโมงนะ
อ่า
ขอร้องขอร้องขอร้องพี่แอมบอกว่าไม่นานนี่
ไม่นานหรอก
หรอก
มันถึงหลอกอะ ความจริงนาน
ไม่นานหรอก
ใช่มีลงพลนะพศเนี้ย
เขาบอกแบบเดียว
อ๋อ
หล่ออีกปะเนี่ย
หลอก
แป๊บเดียวหรอก
หลอกเราจริงไหม
แต่ผมคือสั่งไม่ได้แบบสเปรย์แบบแน่นนะ
ต้อง
ก็ไม่ต้องสั่งได้เนอะ สมัครอย่างนี้เลย
มาเร็ว
ไออยากได้ อยากได้ที่ปัดคิ้วที่ไม่มีสี
ยาก
ที่แบบคือที่ไม่มีสี
ใช่คือแบบอยากให้มันเซ็ตเจลอะแต่ว่าไม่ได้
เพื่อนนายซื้ออะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ
เพิ่งไปซื้อมาวันนี้แหละ
ใช่มันบอกว่าเป็นคิ้วอ่ะ
อืม
นี่แหละที่ไอต้องการอุ้ยน่ารักที่สุดดีใจ เป็นกาว
คืออะไร
เออ
ไม่ใช่ที่ปัดธรรมดา
มันคือกาวค่ะจริง
Eyebrow styling brush adhesive
ๆ มันคือกาว
ไม่ก็เหมือนแบบเซ็ต
แต่ว่ามันเซ็ตได้ไงเซ็ตคิ้วเซ็ตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าไม่ใช่กาวแบบกาวขนตานะ เนี่ยขอนำเสนอที่พิเศษกาวติดขนตาปลอม
จบ
แต่ว่า
มาพร้อมแปรงขนคิ้ว
ช่างแต่งหน้าเขาใช้อย่างเงี้ย
ใช่เขาใช้จริง
อืม
เขาใช้กาว
มันจะล็อก
มันจะล็อก
อืมแห้งแล้วมันล็อก
เราจะได้คิ้วฟูๆมา เริ่มเลย
หน้าพี่อันดาแบบว่าเออ
ทำไมนั้นไม่หยบมา
ที่บ้านให้อภัยนะพี่อันดา
คือนี้มันมีแปรงอยู่แล้วปะ
เนี่ย
อ๋อ
ก็คือกาว
ก็คือกาวขนตาที่แท้
คืออะไร
เข้าใจปะ
กาวขนตาแล้วเราก็ซื้อนี้
เอ้ามันเหมือนกัน
ก็ไม่รู้อ่ะ
แต่แค่แปรงมันไม่เหมือนกันเฉย
ก็เขาซื้อก่อนไปไง
ตีกันเลยตีกันเลยตีกันเลย
ก็คือเซ็นทรัลเปิดปุ๊บ
นั่ง
แวะปั๊บขอโทษนะคะพี่แป้ง
นั่งทำเป็นแบบนี้
นะนะ
เนี่ยตายิ้มเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดุ้งแล้ว
เฮ้ยเขา
ก็เป็นอะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่มันแค่
มันแค่เราไม่ขยับตัว
เกี่ยว
โอ้ย
ไม่ลองครั้งลองครั้งมันต้องตรงแพรมันไม่ตรง
มันตรงนี้มันไม่ถนัดอ่ะ
ย่าสมบูรณ์ นี่ไงดุ้งเลยเห็นปะ
พี่ส้มพี่ส้ม
ไม่คันคอคันคอ
ดุ้งเลยเห็นปะแต่ดูสองข้าง เฮ้ยสะดุ้งเห็นไหม
เดี๋ยวรอ
ลิปจากดานิตา
กูจะสร้างซีรีส์
ดุ้งปะ
นิดเดียวอ่ะ มันขึ้นนิดเดียว
เลย
ขึ้นกว่านั้นได้ปะ
เมื่อกี้ดุ้งกว่า เออพี่ส้มอะดุ้งกว่า
โอ้ I'm sorry
คือที่จริงไม่อยากได้ดุ้งมากไม่อยากให้โฟกัส
กินอะไร
เยอะเพราะว่า
ทานอื่นไป อันนี้อร่อย อันนี้สองอันนี้อร่อย
มาครบยังไม่แน่ใจ
เลือกเอาสักอัน
มันแบ่งเป็นสองห้องนะคะทุกคน เพราะว่าคอสมอสคนมหาศาลไม่สามารถอยู่
จริง
ไม่งั้นห้องแตกค่ะ
แฮมอย่ามองแบบนั้นมองแบบไหนคะ
พอละ
อย่ามองตาได้ทำตาดิอย่ามองตาได้
พอแล้วมันเริ่มแรงมันเริ่มแรงมาก
ไม่แคร์ทำไม
ทาไปเรื่อยอะตอนนี้
เธอทาครบทุกแท่งแล้ว หยิบมาควักมากี่อันทาทาทา
ทาทุกอันนะคะ
จริงมันต้องผสมสี mix and match รู้จักปะ
แต่มีบนปากนะ
แต่มีบนปากใช่จากปากเราคือจานสีคิดไว้ค่ะทุกคน หน้าเราคือผ้าใบ ได้ปะ
ผ้าใบไหนผ้าใบนี้หรือเปล่า
ผ้าใบเนี้ย
ขอโทษฮึบฮึบ
เปื้อน
อ้าว
ดุงยัง
แขนดุ้งยัง
แขนดุง
ได้เห็นแล้ว
อันนั้นต้องดุ้งมั่ง
ดุงบังปะ
ดุ้งให้หน่อย
โอ้ยคิ้วยูตกจริงเลยอ่ะ
เออเรามันคนเศร้า
มันคิ้วเยอะเกินไปตัดออกค่ะ
ตัดเองนะ
ไม่จะตัดเองปะเนี่ย
ไม่
ตกใจ
ลงล่างเลยขาเด้งออกเฮ้ย
จริงนะไลฟ์เคยปีเนี้ย
ทำไม
ไม่เหลือ ภาพลักษณ์อะ
น่ารักกุบเขาเรียกว่าธรรมชาติ ใช่ไหมคะทุกคนน่า นะคะขอแต่งหน้าพี่อนาแป๊บหนึ่ง
ก็วิ่งวิ่งตามหน่อยมันไปได้
ไหนทำตรงเออเฮ้ยเลิศทำหน้าอย่างเงี้ยไม่ต้องย้อนเข้ามา
อยากได้ด้วยเลย
เอ้ยมันเลิศเลย makeup by ดานิตา
มาแล้วอ่ะ
คุ้ม
มันน่าจะไม่ได้แล้วปะ
ไหนให้แม่หันไปดูไป
ดู
ใช่ปะ
แต่ตอนแรกที่แม่ไม่ค่อยพูดนะเอาจริงตอนเริ่มรู้จักกันใหม่ๆไม่ได้อย่างนี้นะ
เอา
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่า
มาต่อมา
เราเจอกันบ่อยเกินนะฮันนะ
ดีแล้วค่ะอยากเจอทุกวัน
ปัดขึ้นอยู่ เพราะว่าปัดแบบไอ้นี่มา
ดานิตาสักอย่าง
ทากอนด้วยดีกว่าทากอนทากอน
เอ้ยก่อนนั้นระวังไหลนะอันนี้เดียวพอ คิ้วก็มีอยู่แค่นี้
ได้
ขนตาก็มีอยู่แค่นี้ แต่วันนี้ขนตาวันหยองนะคะสู้
สู้เหรอ
สู้ใครอ่ะ
สู้ตัวเอง
เออสู้ตัวเองวันนี้ไม่มี
ปกติไม่มี เอาไปแพมมาเร็ว
ดุ้ง
ดุ้ง
ภูมิแล้วหนูรู้สึกภูมิใจที่ซื้อมันมาแล้ว
แต่คือแพมปัดไปไม่เห็นนะว่าหน้าหมาบัง
จริง
ระวังติดหน้ามาแบบนะ
ต้องรอให้มันแห้ง ให้มันแห้ง
หาเกิน
แต่มันไม่ค่อยเห็นนะแพมเพราะว่า
แพมปัดย้อม
ย้อมมาแล้วเออแล้วแหละ
เอาล่ะ โลหน้าม้าก็ด่วนก่อนที่มันจะติด
It's okay แพม
เราต้องเติมอะไรอีกไหม
ทำไมทาปากสีนั้นนะ
เวสไม่หน้ามา โบนเลย
ลิปติดฟัน
ที่ดูแล้ว
ทำไมอ่ะสีนี้มันไม่ได้เหรอ
ไม่มันแบบ
มันไม่เข้ากันหน้า
เออ
คือส่งไปให้สองสีนะก็เลือกสีที่ไม่ใช่
หยิบอะไรได้ก็ทานนะ
จบจบ
ทำไมสภาพมันเป็นไงอ่ะ
ปัดแก้มเพิ่มหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอก ขึ้นไปบนเวทีเดี๋ยวก็สวยเองเพราะว่าเดี๋ยวไฟมันจะนัว
ไฟมันจะนัวใช่ เหมือนส้มตำปะ
อืม
เพราะว่าอะไรใส่ผงชูรส
แล้วนี่คือเราใส่ผงชูรสตอนไหน
ใส่ใจค่ะ เกี่ยวปะไม่เกี่ยวไม่มีอะไรของจอง
อันนี้ที่เก็บลูกผมใช่ไหมคะ
ใช่
เธอซื้อจากไหน
ญี่ปุ่น
เธอ
ไอ้นั่นก็มีขายนะอุ้ยฝากเอาผมออกเลยดิ ไอ้นั่นก็มีขาย
ต้อง
มาซูโมโตะ
อ๋อ
จริงเหรอเฮ้ยไปซื้อบ้างดีกว่า
เออ จริง
นี่ค่ะ อรอปัดแก้ม how to this one ปัดอย่างนี้
ก็เมื่อกี้ก็ปัดอย่างเงี้ย
อย่าง
อุ้ยไม่ได้
นี้ขึ้นเข้าใจปะ
เมื่อกี้ก็ปัดอย่างเงี้ย
ตรงนี้จะได้น่ารักน่ารัก
แค่นี้ยังไม่น่ารักหรอคะ
ยัง
ลิปติดฟันแรงมาก อันนั้นไม่เย็นนะเอาไอ้นี่ไปไว้ในหรอทิชชู่อะ
อ๋อใช่เช็ดปาก
อันนี้มี ไม่ต้องแยกกัน
คือแบบอุตส่าห์ไปขอให้พี่ที่ร้านเขาพันทิชชู่มาให้มาถึงก็คือเอาทิชชู่เขาออกไปหมดเลย
ทำไมอ่ะ
ห้ามสึกก่อน
ทำไมห้ามสึก
ตีกันเลย
ตีกันเนี่ย
อ๋อ
ตีกันเลย
อะไรถึงห้ามสึกหมายถึงคะ
ฮะ
นมห้ามสึกปากไง
อ๋อ คือ
อุ้ย
ตลกคาเฟ่เกิน
แย่แล้วเราอาจจะต้องเอาสีอุ้ย เราเล่นลิปเยอะเกินทุกคนต้องเอาลิปออกนะ
จริง
มันเป็นขุย
ผมใครเนี่ยหลุดร่วงหลุดเดิน
Not me, not me. Well, well, well.
How can you know? How can you know
สวยเกิน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ ทำไมมันหมุนไม่ลงอ่ะ
แบบไม่ได้
มันไม่ได้หมุนต้องกด
จบ
คือ ร้องอาจจะเสียงแตกเสียงหลงหรือเต้นผิดไม่รู้สวยก่อน
สวยก่อน คือกอนหายอ่ะวันนั้นที่ซื้อกอยกับน้ำใสไป
อันนี้นะ
เนี่ยมีก่อนเนี่ย
อันนี้สวย
กอนใสนะ
อันนี้ใสอันนี้ใสแต่ว่าในนอนนานเห็นว่าทั้งทาก็เช็ดนิดนึงแต่มันหมีเลยอะ
อ่า
เราต้องฉีด
ได้
สเปรย์
import จาก Japan อีกแล้ว ลองทุกอย่าง เดินผ่านอะไรหน้าซื้อซื้อหมด
ฉีดแล้วนะ
ใช่ตอนทำ
บินเลยมั้ย
เฮ้ยทุกคนจะเอาอะไรหรือเปล่า
ตอนบินใช้ไปแล้ว
บินเลย
เอ้ยเลิศอ่ะพี่ต่อ
ใช่ปะแต่ว่ามีอันเดียวนะซื้อมาลอง
บายเราบินฉ่ำ
เวลาเดี๋ยวบินแล้วเนี่ย
เออบินว่างว่างสุด
มันบังหน้าปะ
แต่มันหมุนมันหมุนขึ้นแล้วมันหมุนลงไม่ได้หรอ
กลัวมันไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ มันล็อกเว้ยมันแบบหมุนกลับไม่ได้ just only แบบ
อุ้ยเขามาอีกแล้ว มาตามเหรอ
ไปถ่ายคลิปที่ไหนได้ไหม
ได้ครับ
ใครคะ
สวยยัง
คนไหนคะ
สวยยังอ่ะ
ทุกคนเลย
ตอนแรกก็รู้สึกว่าสวย แต่ว่าพอพี่หมิวเข้ามารู้สึกแบบ drop เลย
อันดาเติมลิป
อุ๊ย เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ลิปสีแดง
ที่เป็นสีแดงๆนั่นแหละอันนี้มันดูแบบส้มไปนิดนึง
บอกแล้วไงคะ I want I want I want เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องไปเตรียมตัวลงไปงานแล้วนะครับ ใครอยู่หน้างานเจอกันได้นะคะ
เจอกันได้นะคะ เดี๋ยวต่อย
โอ้โหปิดมาเต็มมาก
เบาๆก็พอสอ
ได้ยังคะ
เบาๆเห็นยังเข้าใจยังหนูว่าเบา เข้าใจว่างว่าหนูเบา
เห็นกางเกงเดวี่
เห็นเลยหรือยัง
เห็นแต่ตรงข้างบน
เอาแต่ว่าอย่าเพิ่งบอกว่าหนูเต็มรอดูคนอื่นก่อน
อันนี้คือคุยกันเนาะว่าเบาๆยัง
เบาๆ บอกกันว่าแบบขอสวยที่สุด
ห้องหนึ่งนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเดินไปครับ ทุกคนคะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปแล้วนะคะ เนื่องจากมีภารกิจต้องทำ เพราะฉะนั้นเจอกันข้างล่างนะครับ
เฮ้ยเออว่ะต่างหูไม่ได้ใส่เลย
คุณอายไลเนอร์เพิ่มดีไหม
ลงแล้วเหรอ
ยังลืม
เดี๋ยว
นี่นะ
ไม่ได้ไม่ให้อภัย
บ๊ายบายค่ะทุกคนสู้ๆนะคะบ๊ายบายเจอกันครับ
เจอกันครับซิว
บัตรยังเหลือนะคะ วันที่ 24สามารถซื้อกันได้นะคะบ๊ายบาย
ตุ้มหูนะครับ
ขายปะ